สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวแล้วก็พี่ๆน้องในช่องทาง YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับในหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบห้านะครับเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็เป็นเลขเด่นตารางนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับเลขเด่นตารางโค้งสุดท้ายงวดที่แล้วนะครับพี่ๆก็มาตัวเด่นรองนะครับแต่ว่ามาในตัวที่ผมเน้นให้เนาะตัวกลับนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้ตามหรือเปล่านะครับเนาะในในงวดที่แล้วนะครับก็ผมให้เด่นสี่เด่นห้าไปนะครับแต่ว่าวิ่งลูดชอบห้านะครับในงวดที่แล้วนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะผลหวยรัฐบาลลาวงวดที่แล้วสามศูนย์สองนะครับสองศูนย์สี่สองเอ้ยสี่ศูนย์สี่นะครับ สามศูนย์สอง สองศูนย์สี่นะครับ เลขล่างชุดสี่ตัวสองสองนะครับเลขบนก็สองศูนย์สี่ สามศูนย์นี้เป็นเลขล่างชุดหกตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับในงวดที่แล้วเนาะก็เข้าในตัวกลับตัวเด่นรองนะครับผมที่ผมเน้นให้นะครับไม่รู้ว่าใครได้ตามหรือเปล่านะครับในงวดที่แล้วนะครับ สำหรับแนวทางนะครับในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับชมแล้วตัวเลขถูกใจนะครับค่อยตามนะครับรับชมแล้วตัวเลขไม่ถูกใจสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆแค่พี่ๆเพื่อนๆนะครับเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับเบาหลองก็มีกำลังใจทำคลิปแล้วนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับเลขเด่นนะครับ สำหรับแนวทางเลขเด่นในงวดนี้นะครับผมให้ไปที่ เก้านะครับ ห้า สอง แปด ศูนย์ แล้วก็ หกนะครับ ก็มีแปดห้าศูนย์แล้วก็หก นะครับเก้าสองนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับเลขเด่นตารางนะครับ ส่วนในชุดเด่นสามตัวนะครับ เลขเด่นชุดสามตัวก็จะมี แปดหกเก้า แปดศูนย์หก หกแปดห้า สองห้าเก้านะครับผมก็มีสี่ชุดนะครับสลับเลขสามตัวนะครับ ส่วนใน ชุดเด่นสองตัวนะครับชุดเด่นสองตัวก็จะมี หกแปด หกเก้า แปดสอง แล้วก็แปดห้า ส่วนใน เด่นสองก็จะมี สองห้า สองหก ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ ส่วนในชุดเด่นรองนะครับชุดเด่นรอง ก็จะมี ศูนย์หก ศูนย์แปด เก้าสอง แล้วก็เก้าแปดนะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับสลับแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับ ส่วน ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ผมจะเน้นให้นะครับ สำหรับชุดเด่นสามตัวนะครับก็จะมี สองห้าเก้า หกแปดห้า นะครับสลับชุดเด่นสามตัวนะครับ ส่วนใน ชุดเด่นสองตัวนะครับ ก็จะมี หกแปด ห้าเก้า สองห้า แปดสอง นะครับผมก็ มี หกแปดสองห้า แปดสองห้าเก้า นะครับที่ผมเน้นให้นะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับถ้าพี่ๆท่านใดไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็ลองพิจารณาคู่อื่นได้นะครับผม ส่วนในชุดรองนะครับที่ผมชอบนะครับชุดรอง ก็จะมี ศูนย์หก นะครับ ศูนย์หก กับ เก้าแปด นะครับพี่ๆนะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ สำหรับในเลขเด่นตารางนะครับในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้ที่ผมชอบนะครับผมก็มีสองตัวนี้นะครับ เด่นแปด เด่นแปด แล้วก็เด่นหกนะครับ เด่นแปดแล้วก็เด่นหก ส่วน ส่วนที่จะฟันให้นะครับฟันวิ่งลูดนะครับในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้ ที่ผมชอบนะครับในงวดนี้ที่ผมชอบนะครับ ก็คือ หกนะครับพี่ๆนะครับผมยังชอบหกนะครับงวดนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นกำลังแรงใจกันด้วยนะครับผมชื่นชอบค่อยตามนะครับ นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมก่อนทิ้งท้ายเนาะผมก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางพี่น้องสปป.ลาวนะครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับผิดพลาดประการใดผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ ทุกๆคนนะครับที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนาในโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบห้าเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ